จะนั่งค่ะ
รับอะไรดีครับ
ชื่อชัดเจนมาก
โรงลาบยโส
โรงลาบยโส
ค่ะ
ขอ ลาบเป็ดอุดรที่หนึ่ง
มายโสกินลาบเป็ดอุดร
ลาบเป็ด อุดร
อันนี้ลาบเป็ดยโสครับแหกตาดูเถอะ
ค่ะ
เปิดมันที่อะไรเนี่ย
เปิดมา 2-3 วันที่แล้วตั้งแต่วันที่4 กุมภาพันธ์
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วปิดไปเลย
ไม่มีปิดค่ะ
ปิด เที่ยงคืน
ขอปิดเที่ยงคืน
ปิดเที่ยงคืน
ทราบข่าวว่าเปิดวันแรกตีกันแล้ว
ใครติด
วัยรุ่นไปตีกัน
ทะเลาะกับเมียทะเลาะกันหน้าร้านไม่เกี่ยวในร้าน
ผัวเมียไปทะเลาะกันละลาบเขาไปทะเลาะกันในร้านเมียไปผูกคอตายในห้องน้ำ
เหรอ
อ้าว
นี่จะเข้าห้องน้ำต้องไปปั๊ม
เหรอ
ร้านเพิ่งเปิดเนี่ยให้พรดีๆดิอะไรใครว่าผูกคอตายในห้องน้ำ
โอ้อะไรอ่ะ
ใครจะเข้าว่ามีคนไปตีในร้านกันด้วย ในลาบเป็ด
โอ้เขาว่าอร่อยนี่ครับลาบเป็ด
คนเต็มเอียดไปเลย
จริงอ่ะ
ไปกินเหรอ
บนห้างอ่ะ
เขาเดือน 5แล้วเขาลงมากิน
แล้วร้านลาบเขา
พอห้างปิดปั๊บแล้วร้านลาบเขาอยู่ใกล้อ่ะพอห้างปิดปั๊บเท่านั้นเป็นเรื่องเลย
โอ้ คนก็แน่นนะดิ
เขากลับบ้านกัน
กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วก็มา
แล้วก็กลับมากิน
แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากทาง
กินเสร็จก็นัดเพื่อนมาเข้าไปในร้าน
ใช่
ไปตีกัน
ไปไหนก็ไป